โอ้ยเอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเกม HON นะครับ ก็มาในช่วงของ อวตาร รีวิวนะครับ patch สี่จุดศูนย์จุดหก นะครับผม มารีวิวในอวตารสองตัวนะครับ คือ Pebble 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 เออ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ หรือว่า แล้วก็ Nymphora นะครับผม โอเค เป็นอวตารที่มันจะมี combo set นะครับ โอเค มันก็ยังไม่มีวันเปิดขายหรือว่ายังไม่บอกรายละเอียดว่าจะขายกี่ทอง หรือว่าเปิดขายวันไหนนะครับผม แค่เป็นอวตารที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามาเสนอว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้นะครับ ชื่อเซตของมันก็คือ Imaginary Friend นะครับผม หรือว่าประมาณว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับประมาณว่าเพื่อนที่มีเวทมนต์หรือเพื่อนที่มีมนต์ขลังอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งอวตารที่ผมจะมารีวิว ตัวแรกเลยย้ำอีกทีนะครับว่ายังไม่บอกว่าขายวันไหนและยังไม่บอกว่าขายเท่าไหร่นะครับ
We can be friends. Hey, look at this.
โอเค อวตารที่ผมจะมาสืบประวัติหรือว่ารีวิวก็จะมีสอง ตัวนี้นะครับผม
Gracie is my friend.
ผมจะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนอ่า Nymphora ตัวนี้นะฮะ นี่เลย ก็คือชื่อของเขาก็คือ
Mm-hmm.
Grace นะครับ นี่เลย Grace นะครับ
Pretty butterflies flutter around this zephyr tree.
นี่ตัวนี้เลย โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่เพราะเหมือนกันนะ เพราะแล้วก็สวยด้วยนะครับผม โอเค เรามาพูดถึง Nymphora Grace กันนะครับ ก็คือ น้องเกสคนนี้
We can be friends.
Grace คนนี้นะครับ คือ Grace ครับเป็นเด็กน้อยที่ คือแบบ เป็นเด็กน้อยที่เป็นเด็กน้อยธรรมดาในหมู่บ้านแห่งหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ชื่อหมู่บ้านว่า ซิฟิทรีก็คือมันกับเป็นหมู่บ้านแห่งเขาเรียกอะไรอะหมู่บ้านแห่งแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีคือในระหว่างที่เขาอยู่ในในในหมู่บ้านนี้ครับ มันจะมีการเกิดสงครามตลอดเวลาเลย ซึ่ง
Look what I can do.
ทำให้เขาอะครับต้องหลบอยู่แต่ในบ้านนะครับ เป็นเด็กน้อยที่แบบคือคือเกิดมาในช่วงสงครามอะเออเข้าใจใช่ไหมมันวุ่นวายมาก
Mm-hmm.
เขาเลยต้องหลบอยู่แต่ในบ้านนะ ครับทำให้เขาอะครับไม่สามารถออกไปทำอะไรได้เลย
What's over there?
เพราะว่าออกไปก็มีแต่สงคราม กลัวจะโดนทำร้ายนะครับ
Hey, look at this.
เมื่อหลบอยู่ในบ้านแล้วเขาก็จินตนาการว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ชื่อ
Hi, <laughs>
ชังนะครับผม
I'm Chuck.
น้องชัก น้องช้าง น้องเช็ค น้องเชิกอะไร ก็ว่าไปแต่ว่าผมจะเรียกว่าชักแล้วกันนะครับ
It's a great idea.
คือเกสเนี่ยจินตนาการว่ามีน้องชักเนี่ยคอยออกมาเล่น
I'm stomping along.
Pretty butterflies
ในเขาเรียกอะไรอ่ะ คือจินตนาการว่า
flutter around this zephyr tree.
โอ้ร้องเพลงเพราะจริง คือเขาออกมาจินตนาการว่าเออมีน้องชักเนี่ย แบบเป็นเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ
Look what I can do.
คือน้องคนเกสเนี่ยก็ยังมีเป็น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 เด็กที่มีเวทมนต์นะ เป็นเด็กที่มี เวทมนต์เนี่ยครับ
What's over there?
เหมือนเหมือนจิงกาเบลอะไรแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย แล้วคราวเนี้ย พอที่เขาจะแบบไม่สามารถไปไหนได้
Look what I can do.
เขาก็จินตนาการว่ามีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ
Yay!
ก็คือน้องชักคนนี้ แล้วพอมาวันหนึ่งนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝัน ก็มีตัวสัตว์ประหลาดนะครับ มาจู่โจมในบ้านที่เขาซ่อนอยู่ และคราวเนี้ย
Let's sing and dance.
มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไอตัวเนี้ยเด็กในจินตนาการ ไอชักในจินตนาการก็จะพยายามออกมาปกป้องเฮ้อฉันจะมาปกป้องนะครับ
You hear Gracie singing?
อะไรประมาณนี้ แต่ว่า
Have
ไม่มีใครเห็นนะครับ เพราะว่า Chuck คือจินตนาการของ Grace นะครับ พวกที่มาทำร้ายก็วิ่งผ่านไปเพื่อจะไปทำร้าย Grace นะครับ
Pretty
คราวนี้พอทำร้าย Grace ได้สักระยะหนึ่ง Grace ก็แบบฉันจะตายอยู่แล้ว ก็เลยปล่อยพลังเวทมนต์ออกมาเพื่อจะปกป้องตัวเองนะครับ แต่พลังเวทมนต์นั้นก็อ่อนแรงเกินไปที่จะทำร้ายพวกปีศาจนะครับผม พวกปีศาจก็ทำร้าย Grace ได้อย่างแบบโอ้โห จะตายอยู่แล้ว แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ ในขณะที่เวทมนต์ที่คิดว่าสูญเปล่าไปแล้วกลับพุ่งเข้าไปในจิตวิญญาณหรือว่าจินตนาการของ Grace นะครับทำให้อยู่ดีๆ ช้างโผล่ขึ้นมาครับ เป็นช้างตัวนี้เลยโผล่ขึ้นมาแบบ อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา แล้วเขาก็จัดการฆ่าพวกมันด้วยการที่แยกพวกมันเป็น ชิ้นๆนะครับ แยกพวกมันออกแล้วก็โยนพวกมันไปไกลจนแบบสุดลูกหูลูกตานะครับ หลังจากนั้นมาเขากับเธอก็ไม่เคยห่างกันอีกเลยนะครับ ก็เป็นเพื่อนคู่ซี้ที่อยู่ด้วยกันตลอดนะครับผม Grace กับ Chuck นั่นเอง
Around this
โอเค ก็ประวัติก็จะประมาณนี้นะครับ ประวัติของเขาสองคน ถือว่าเป็นประวัติที่สวยงามนะครับ โอเค เราจะมารีวิวอวตารกันเลยนะครับผม ผมจะเริ่มรีวิวทั้งสองตัวแล้วกัน เพราะว่าเป็น combo set นะครับ อวตารตัวนี้มีเอฟเฟกต์อะไรยังไงนะครับ คือเมื่อสองตัวนี้อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ จะทำจะทำให้เอฟเฟกต์มีเพิ่มมากขึ้นนะครับผม โอเค แต่ว่าผมยังไม่พูดอะไรชี้แจงตอนนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ขอไปรีวิวอวตาร Grace ก่อนนะครับ ตามนี้เลยนี่เริ่มรีวิวที่ Grace ตัวนี้นะครับ โอเค ผมจะพูดเอฟเฟกต์ต่างๆ ตอนที่ผมเอาอีก combo หนึ่งแล้วกัน โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์ของ Grace กันนะครับ หนูน้อย Nymphora Grace นะครับ โอเค ผมจะอัพเลเวลนะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มนะครับ โอเค ไม่มีการที่แบบเอออัพอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับ โอเค
Sing and dance.
เรามาดูที่ skill หนึ่งนะครับ <coughs> skill หนึ่งของ Grace ฉบับที่แบบว่ายังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ
Yay!
โอเค ก็เหมือนกับปีมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มี
Is not ready.
เขาเรียกอะไรวะ ถั่วเม็ดถั่ว
There.
โอเคครับเหมือนมีเม็ดถั่วแล้วก็มีนางฟ้าขึ้นมาเก็บเม็ดถั่วนะครับปุ้งปุ้งปุ้งโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ผมก็จะเสก Pebble ออกมานะครับ Pebble มักกะโรนี Pebble Pebble อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ผมก็เรียกตามที่ผมถนัดแล้วกัน แล้วก็ skill สองนะ ครับคือการอ่าใช้ใช้
Look what I can do.
mana ให้เพื่อนนะครับ ปุ้งก็เป็นประมาณนี้ โอ้ สวยนะถือว่าสวยเลย ก็เหมือนกับมีตัว Grace เล็กขึ้นมานะครับ นี่เลยสวยสวยสวย โอเค แล้วก็ skill สามนะครับผม ก็คือการปล่อย stun ไป ก็เป็นแบบนี้ อือฮึก็เป็นประมาณนี้นะฮะ
Look what I can do.
ก็ก็สวยนะถือว่าก็สวยอยู่ โอเค แล้วก็ ulti นะครับ เกี่ยวกับโฟกัสที่ Grace นะครับ แล้วก็ ulti ไปเลยคือการนั่งลงแล้วก็ ปึ้ง warp ไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค เรามาลองดูแบบมี staff กันนะครับ staff โอเค Staff of the Master นะครับ โอเค เอฟเฟกอะไรเพิ่มไหม ก็มีเหมือนกับ อ๋อ มีเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับตัวเล็กๆลอยอยู่นะครับผม นี่เลย นี่ตอนแรกไม่มีนะครับ พอเอาไปปั๊บก็จะมีเหมือนแบบเป็นเป็นเทวทูตเล็กๆลอยอยู่นะครับ โอเค เรามาดู skill กันอย่าง slow motion นะครับผม โอเค skill หนึ่งของ Grace นะครับ ก็แบบนี้
There.
โอเค ดูดูภาพช้ากันนะครับ ผมจะ slow ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ้งนะครับนี่เหมือนมีเม็ดถั่วออกมานะครับ นี่แล้วก็ พอมันระเบิด สักทีดิหมุนๆแล้วก็ติ้งอ๋อมีนางฟ้าเหมือนมาเก็บเหมือนลงมาจากสวรรค์มาเก็บเม็ดถั่วหรือว่ามอบพลังให้นะครับ ประมาณนั้นโอเคแล้วก็ skill สองนะครับ ก็คือการที่มอบพลัง เอื้อให้นะครับ ปิ้งขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้บินอยู่รอบตัวเป็นเหมือนกับเกสน้อยนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับพลังเวทมนต์ของเขานะครับ แล้วก็ skill สามก็แบบ นี้
Look what I can do.
ปุ้ง ปุ้งโอเคครับ ดูใหม่ slow motion นะครับ skill สาม เอื้อการตดโอ้โหนมขัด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 นม ปล่อยไปนะครับอ๋อเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นเกสเป็นเกสที่เป็นตัวเล็กลงนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับปล่อยพลังออกไปนะครับ แบบนั้นนี่เหมือนกับวิ่งมาชน อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเกสน้อยแหละครับเวทมนต์ของเขาก็คือเป็นเกสนั่นแหละ แล้วก็ส่วน ulti นะครับ โอเคผมจะแบบไม่มีคาถาฟ้าก่อน โอเคทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับโอเคแบบมีคาถาฟ้านะครับ
Yay!
slow ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะ warp ตรงนี้นะครับ โอเคก็แบบนี้นั่งลงแล้วก็เหมือนกับนั่งสมาธิหรือว่ายกมือสองข้าง ลงกับตัวนะครับ แล้วก็ส่ายหัวดอกแดกดอกแดกดอกแดก นะครับ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แหละดอกแดกดอกแดกแล้วก็ ปิ้ง กลับมานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เสียงเพลงก็เพราะนะเหมือนกับเป็นเสียงที่อยู่ในป่าพงไพรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
Yay!
ใช้ได้เลย โอเคผมก็จะ up เป็นเป็น
What's over there?
staff นะครับโอเคเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเมื่อเราใช้ staff ปั๊บเอฟเฟกจะเพิ่มอะไรไหมครับ โอเคเราไปลองดูนะครับ ผมจะ slow ไว้ก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ warp ไปเลย ก็เหมือนเดิมนะครับนั่งลงแต่ระยะกว้างขึ้นนะครับนี่กว้างมาก โอ้โห มันกว้างอย่างนี้แล้วแหละแต่มันแบบดูสวย ปิงแล้วก็มีเอฟเฟกต์ออกมาแบบนี้นะครับก็คือทุก skill ก็กลับมาโอ้สวยนะ ใช้ได้เลยครับใช้ได้แจ๋ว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 ถือว่าเป็นอวตารที่ควรสะสมนะฮะใช้ได้เลย สวยครับสวย
Hey, look at this.
โอเค โอเคครับมาก็ สำหรับ
What's over there?
ตัว Grace ตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับถ้าเกิดว่าเป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะแบบว่ามีมีตัวนี้แค่ฝั่งเดียวมี Grace อยู่ฝั่งเดียวไม่ฝั่งเดียวกันกับอ่า Pebbles นะครับ ผมโอ
Let's sing and dance.
เคก็ประมาณนี้โอ เคครับเรามาดูเป๊ปกันเลย
Look what I can do.
เป๊ปมักกะโรนี่โอเคเป๊ปนะครับก็ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่อัพมาแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยว้าแบบนี้นะครับโอเคเรามาดูตอน ตายนะฮะ
Are you here to play with me?
ตอนตายนะครับ โอเคคิวเฮ้ยลืมลืม smackdown smackdown ก่อน
You're scary.
โอ้ยูสเกเล่
You're scary.
โอ้เอามือตบหน้านะครับ
You're scary.
เอามือตบหน้านะครับประมาณนั้นโอเคตอนตายก็ประมาณนี้นะครับ
Sing and dance.
นั่งคุกเข่าลงโอ้โห ความเป็นนมตายตามไม่หลับด้วย what the fuck โอเคเดินกลับเข้ามา โอเคฮะ มาดูที่เป๊ปกันนะครับผม Pebbles นะครับ โอเค skill หนึ่งของเป๊ปนะครับ จะเป็นแบบไหนเราไปดูนะฮะ
On my way.
ปึ้ง
Hi.
โอ้โห เป็นเหมือนกับ โอ้โห เป็นเหมือนกับปล่อยพลังเลยอะ เท่สัส
I'm stomping along.
ผมไม่รู้นะว่าเป๊ปตัวนี้เขาจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมแต่ที่ผมลอง test มาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดจะมีเอฟเฟกต์ก็คือของ Nymphora
We can be friends.
โอเคครับดูทีเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับมือแล้วก็โอ้โหเหมือนกับเป็นเศษซากของพวกปีศาจที่ Chuck ได้ฆ่าไปนะครับ โอ้โหเท่มากโอ้ตุ๊กตาหมีด้วย โอ้เท่เท่เท่ใช้ได้ครับ โอเค แล้วก็ skill สองนะครับ จะเป็นไง
Let's rock and roll.
อ๋อเหมือนมีมือยกขึ้นจากพื้นนะฮะโอเคเราไปดูกัน slow slow นะครับ นี่มันมีมือขึ้นมาจากพื้นนะครับ เห็นไหมแบบเป็นมือของเกสเอ้ยเป็นมือของ Chuck อะครับ ยกขึ้นมา อือประมาณนี้แหละครับผม โอเคก็ประมาณนี้ น่ะประมาณนี้แล้วกัน ulti ก็ตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม
Ready to
โอเค เรามาโฟกัสที่เอฟเฟกต์ของ Nymphora อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตอนที่มี combo set ครบนะครับ ผม
Are you here to play with me?
โอเคนี่ก็คืออันนี้คือ combo set ครบนะครับ ผมจะดูที่ skill หนึ่งก่อน
What's over there?
ปึ้ง เห็นไหมครับ นี่จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะฮะ ก็คือมีมีไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาแต่เป็นยักษ์ตาเดียวนะครับ โอเค ผมจะทำให้ดูใหม่ นะครับผม โอเค
Look at
ดูนะครับมาแล้ว ตอนแรกตอนแรกก็จะมีแค่เขาเรียกอะไรนี่ครับมีเหมือนกับนางฟ้าโผล่มา แต่คราวนี้นะครับ ก็จะมีไอ้ยักษ์ตาเดียวนี่โผล่ออกมานะครับ โอเค เอฟเฟกต์ตรงนี้คือต้องอยู่ทีมเดียวกันนะครับผม
Sing and dance.
โอเคมาดูที่ skill สองนะครับ skill สองคือการเพิ่ม mana นะฮะ ปกติก็ จะมีแค่ตัว
Are you here to play with me?
เกสน้อยบินอยู่รอบหัวนะครับ ดู
Yay!
Now Chuck can chuck more.
โอ้โห เอฟเฟกต์สีชมพูมันเพิ่มมาแฮะ สวยมาก โอเค จริงไหมเราไปลองดูนะครับ โอเค ผมเอาตัวนี้กลับมาก่อน โอ้โห ตัวนี้ก็สวย โอเคครับเนี่ย skill skill ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
What's over there?
เหมือนมีตัวอ่าเกสบินรอบตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ มีออร่าของสีชมพูของอ่า Chuck อยู่นะครับเออผมอาจจะสับสนชื่อยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ดูที่ skill สามนะครับ
Hey, look at this.
อ๋อ เป็นการเตะน้อง Chuck ออกไปนะครับ นี่
Look what I can do.
อ๋อ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการเตะ Chuck ออกไปนะครับ ปกติถ้าเราเป็น skill นี้ก็จะแบบเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับเตะของเกสออกไปเองนะครับ
Sing and dance.
แต่ว่า ถ้าเกิดเรามี
Are you here to play with me?
Chuck อยู่ในทีม ก็จะคือเหมือนกับว่าเป็นการเตะ Chuck ออกไปนะครับ นี่ ไป บบ นะครับคือการปล่อย Chuck ออกไปนะครับ เลย Chuck ก็จะพุ่งไปแล้วก็กลับมาบอม แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมแห่ ยกมือสองข้างแล้วก็หมุนหมุน โอเคแล้วก็
My friend Chuck.
skill ulti นะครับ ก็ประมาณนี้
What's over there?
โอ้ยเฮ้ยเท่เท่เท่ ดูใหม่นะฮะดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ตรงนี้โอ้ยเหมือนกับมี Chuck โผล่ออกมานะครับ นี่ สวยมาก ตุ้ม โอเคสวยอ่ะ สวยเลยโอ้โหสวยสวยสวยชอบครับแต่ต้องแต่มันปัญหาคือต้องอยู่ทีมเดียวกันด้วยนี่ครับโอเคดูใหม่อีกทีนะครับผมโอเคดูแบบปกตินะครับที่ ไม่มี
Let's sing and dance.
เอฟเฟกต์ของอยู่ทีมเดียวกันนะครับแบบนี้ เอา warp เอา warp ไม่
Are you here to play with me?
ได้ต้องดูตรงนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้ครับ บึง มันก็เหมือนไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับไม่มีเอฟเฟกต์คือนั่งลงแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นครับโอเคประมาณนั้น ส่วนถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ว่า
Pretty
จะมีเหมือนกับไอตัว Chuck อะครับอยู่ด้วยแล้วก็อุ้มอ๋ออุ้มไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยอุ้มผู้หญิงด้วยนะครับอุ้มของอุ้ม Grace ด้วยโอเคพอกลับไปก็ปกตินะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
Can be friends.
โอเคเราไปดูแบบมี staff กันบ้างนะครับก็คือหรือกระทาฟ้านั่นเอง
Yay!
โอเค ก็เหมือนก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เอฟเฟกต์ก็คล้ายๆกันโอเคครับเราไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้โหก็แค่กว้างขึ้นแล้วก็
Thank
โอ้โหเท่โคตรเท่เลยดูดิ แม่งเตะเตะไอ้ Chuck ออกมารัวๆเลยอะบึ๊บเอ้า ไม่พุ่งวะ เอาใหม่นะ โอ้โห โคตรเท่อะ
Let's play hide and seek.
โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ คู่หูดูโอระหว่างนิมฟอร่ากับ
We can be friends.
Chuck นะครับผมโอเคเรามาดูตอนที่ตีปกตินะครับประมาณนี้ก็คือการปล่อยพลังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแตกต่างออกไปนะครับ
Is my friend.
โอเคก็คือเหมือนกับปล่อยพลังทั่วไป ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ปกติ
I'm feeling fuzzy today.
แล้วดู ตัวนี้ตีกันนะฮะก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็ไม่ต่างกันมาก
Rock and roll.
ก็ไม่ต่างกันมากนะ
You hear Gracie singing?
นี่ไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ต่างกันมากครับโอเคลองตอนลองนี้ combo นะครับผม โอ้โหสวยนะสวยนะมีมีเสียงแบบปิ้ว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 ออกด้วยนะครับผม โอเคนะครับอันนี้คือเสียงแบบปกติ
Me.
ถ้ายกเป็นเสียงแบบนี้นะครับ เหมือนกับวิ่งออกมานะครับผมถ้าเกิด combo พร้อมกันก็แบบนี้
Gracie is my friend.
บึ้งยูรินะครับผมดูทีนะฮะ
Written in stone.
slow ไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ combo พร้อมกันนะครับผม โอเค ปึ้งปึ้งปึ้ง
Up you go.
เห็นไหมครับว่ามันจะแบบปึ้ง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 พุ่งเฉยๆครับสวยสวยถือว่าสวยเลย เนี่ยครับสวยสวยสวย ใช้ได้โอเค
Look out!
ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาดู
I'm a coming through.
smackdown ของ Chuck กันนะครับ
I'm stomping along. Chuck will end you.
What what the
That's a great idea.
What the fuck ดูไปนะครับผม
Chuck will end you.
เออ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 มานี่มานี่มานี่
Okay.
มานี่นี่
Chuck will end you.
มานี่นี่นี่ เบิ่งพุงอ้ายนี่
Chuck will end you.
โอเคครับผมมาดูตอนตายนะครับคราวนี้
Stomp it along.
เอาละครับคิวเลอร์เอา Chuck ก่อนนะฮะ
I'm feeling fuzzy today.
เอ้ยเอา Nymphora ก่อนแบบมีคาถาฟ้าแบบเอฟเฟกต์ด้วยโอเคครับเป็นไง เออก็เหมือนเดิมครับไม่ต่างกันเลยนั่งคุกเข่าแล้วก็ตายลงไปนะครับ เออโอเค แล้วก็อ่าเป๊ปตัวนี้ตาย ล่างแตกนะครับ ส่วน Chuck ตัวนี้ตายก็แบบนี้
Hi, <laughs> I'm Chuck.
เก็บพุงแล้วก็หายไปเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ย้ำอีกทีว่าไม่มีเขาเรียกอะไร ยังไม่เปิดขายหรือว่ายังไม่มีแผนที่จะขายนะครับ ยังไม่มีประกาศขายด้วยซ้ำว่าขายวันไหน แล้วก็
I'm feeling fuzzy today.
ยังไม่ประกาศด้วยว่าขายกี่ทองนะครับ ตามนั้นเลยสำหรับสองคู่หูดูโอ
Do you hear Gracie singing?
Chuck กับเกสนะครับผม ตามนั้นเลยประวัติก็ถือว่าสวยงามอยู่ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ ชมแหละ
Are you here to play with me?
ส่วนตัวผมขอให้คะแนนนะครับ ก็คือ ความสวยอ่ะ ผมให้ประมาณแปด แปดแล้วกันสวย ถือว่าเป็นอวตารสองตัวที่สวย แต่ขอหักสองคะแนนออกคือหนึ่งมันเป็นเซตที่ต้องอยู่ด้วยกันกับเพื่อนในทีมเดียวกันย้ำนะครับ ว่าต้องเป็นทีมเดียวกันนะครับผมถึงจะสามารถมีเอฟเฟกต์แบบนั้นได้เอฟเฟกต์แบบนี้ครับ นี่แบบนี้หรือว่าแบบนี้อะไรแบบนี้ครับ
Yay!
มันจำเป็นต้องต้องอยู่ด้วยกันแล้วถามหน่อยว่าใครจะมีอวตารถูกไหมฮะโอเค ผมก็เลยคิดว่าตัดสองคะแนนตรงนี้ออกไปนะครับ ที่เหลือก็น่าจะโอเคให้แปดคะแนนเต็มสิบนะครับสำหรับอวตารคู่หูผู้ผู้มีเวทมนต์โอเคนะครับผม Imaginary Friend นะครับ ก็ประมาณนี้ Chuck กับ Grace โอเคขาดตกบกพร่องไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นแค่การรีวิวของคนคนหนึ่งนะ ตัดสินใจยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็ไปซื้อเอา โอเคครับผม บ๊ายบายซิกแลต thank you for watching ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube Fanpage Facebook ด้วยนะครับ โชคดีครับ